ดาวิดพิชิตโกลิอัท เมื่อซาอูลเห็นดาวิดกล้าหาญเช่นนั้น จึงตรัสว่า เอาละตามใจขอพระเจ้าอวยพรเจ้า พระองค์ทรงบอกให้ดาวิดสวมเสื้อเกราะของพระองค์ ดาวิดก็ลองใส่ดูแต่ว่าตัวมันใหญ่และหนักเกินไปสำหรับเขา เขาจึงออกไปรบโดยไม่สวมเสื้อเกราะ ดาวิดหยิบหินลื่นๆ5ก้อน ใส่ไว้ในย่ามคนเลี้ยงแกะของเขา และเดินออกไปประจันหน้ากับโกลิอัทในมือถือสลิง เจ้ายักษ์นั้นมองดูดาวิดแล้วคำรามว่า ชิชะ เจ้าหนู เจ้าคิดว่าข้าเป็นหมาที่เจ้าจะเอาไม้ไล่ตีงั้นหรือ ออกมาเลย ข้าจะได้ส่งเจ้าไปเป็นอาหารของพวกอีแร้งซะเลย ดาวิดตะโกนพูดกับโกลิอัท ท่านพึ่งหอกพึ่งดาบ แต่เราขอพึ่งในพระเจ้าแห่งกองทัพฟ้าสวรรค์ พระองค์จะช่วยเราจัดการกับท่าน และเมื่อเราตัดหัวท่านได้ ทุกคนจะเห็นว่านี่คือฤทธิเดชของพระเจ้า ดาวิดถลาเข้าใส่โกลิอัท เหวี่ยงสลิง ยิงก้อนหินพุ่งตรงไปเจาะที่กลางหน้าผากของโกลิอัท ยักษ์ใหญ่ล้มลงตายทันที แล้วดาวิดก็เข้าไปชักดาบของเจ้ายักษ์นั้นออกมาตัดหัวมัน เมื่อพวกฟิลิสเตียเห็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของตนตาย ก็แตกตื่นและวิ่งหนีกันจ้าละวัน ทหารอิสราเอลไล่ตามไปจนถึงชายแดนของศัตรู และฆ่าพวกเขาตายเป็นจำนวนมาก ซาอูลทรงถามคนของพระองค์ว่า เจ้าหนุ่มนั่นเป็นใครกัน พวกเขาทูลพระองค์ว่า ดาวิดบุตรของเจสซี ซาอูลจึงทรงแต่งตั้งให้เขาเป็นนักรบในกองทัพของพระองค์